ศีลห้าข้อ รักษาไม่ได้เลยโอ้โหเยี่ยมมาก มึงก็ยังมีหน้ามาบอกกูอีกเนาะ ข้อหนึ่งจำเป็นมากที่จะต้องทำ กำจัดหนูเหรอแมลงสาบยุงทำยังไงดีคะมึงไม่รู้จักกยสิบห้าเหรอฮะ ยากันยุงมีไม่จำเป็นต้องไปฆ่ายุงก็ได้นี่กยทาเข้าไปฉีดพ่นเข้าไปเดี๋ยวนี้มันมีตะไคร้ก็มีใช่ป่ะตะไคร้สกัดอะที่เขาเอามาฉีดพ่นไม่มีสารเคมีปลอดภัยเราก็สามารถทำได้เราไม่เห็นจำเป็นต้องไปนั่งฆ่าหนูฆ่าแมลงสาบเลยบ้านอาจารย์น่ะบ้านอาจารย์ก็มียุงนะเพราะหลังบ้านอาจารย์มันเป็นบ่อน้ำขยะขนาดใหญ่มากอาจารย์นั่งไลฟ์สดเราเคยเห็นอาจารย์ไลฟ์สดป่ะมีอยู่ช่วงรายการคนตื่นคุยแรกๆอ่ะอาจารย์นั่งไลฟ์สดหน้าบ้านอ่ะแล้วแมลงมันกองตัวเต็มอาจารย์เลยอาจารย์ยังไม่ฆ่ามันเลย เพราะอะไรเราสร้างเหตุด้วยการมานั่งล่อแมลงเองอ่ะทำไมไม่ไปไลฟ์สดในบ้านล่ะก็ในเมื่อนั่งอยู่ข้างนอกก็ต้องรับผลของการกระทำไปให้ยุงกัดไปให้แมลงมันมันลงเราไปตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปสร้างเหตุของการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากหน้าที่เราคือป้องกันที่ตัวเองมันสามารถทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่อยู่ที่เราจะขวนขวายในการทำมากขนาดไหนดังนั้นขอให้เราขวนขวายในการเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกขวนขวายพยายามละเว้นจากการฆ่าให้ได้มองให้มันชัดๆว่า เวลาเราไปฆ่าสัตว์อะ ถ้าเราไปเบียดเบียนเขาให้ได้ยากเราลองกลับมาเบียดเบียนตัวเราเองดูว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นคนเบียดเบียนเรามีคนมาเบียดเบียนเราอะเราจะรู้สึกทุกข์ร้อนไหม เนี่ยนั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วมีคนมานั่งด่าเราตลอดเวลาเราจะทุกข์ไหมทุกข์เวลาเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยกำลังตั้งใจฟังอย่างเงี้ยมีคนมานั่งผลักเราอย่างเงี้ยตลอดเวลาเราจะทุกข์ไหมทุกข์ เพราะอะไรเพราะเขาเบียดเบียนเรา เช่นเดียวกันเวลาที่เราไปเบียดเบียนสัตว์เดรัจฉานอ่ะสัตว์เดรัจฉานไม่รู้หรอกถูกผิดอ่ะเพราะมันไม่สามารถรู้คุณธรรมจริยธรรมได้หน้าที่เราคืออะไรหน้าที่เราคือเราเป็นคนที่สามารถรู้ธรรมะได้รู้จักคุณธรรมจริยธรรมได้หน้าที่เราคือเราต้องสำรวมระวังไม่ไปกระทบกระทั่งกับสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามันรู้คุณธรรมจริยธรรมมันไม่เบียดเบียนเราโอ้โหสัตว์เดรัจฉานมันคงไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานใช่ไหมมันคงมาเกิดเป็นมนุษย์แทนเราแล้วถูกต้องป่ะถ้ามันสามารถรู้ดีรู้ชั่วได้เพราะนั้นพยายามละเว้นจากการฆ่ามันซะหลบเลี่ยงป้องกันบ้านอาจารย์มีมุ้งลวดอ่ะยุงเลยกัดอาจารย์ไม่ได้ บ้านอาจารย์มียากันยุงเนี่ยคนซื้อให้อาจารย์เยอะมากเลยเป็นห่วงเวลาจะไลฟ์สดตอนค่ำกลางคืนอาจารย์เลยไม่เคยมานั่งกังวลพัดลมมีเปิดเข้าไปสิเปิดแรงๆอ่ะนะเปิดจนผมอาจารย์ปลิวหมดแล้วทุกวันเนี่ยเปิดเข้าไปเถอะไม่เป็นไรหรอกมันจะเป็นอะไรไปล่ะเปิดไปเพื่ออะไรกันยุงอย่าไปเบียดเบียนให้สัตว์ได้ยาก อาจารย์เบียร์คิดว่าการสอนธรรมะของตนเอง เมื่อเปรียบกับการตั้งสายพิณตึงไปหย่อนไปหรือไม่อย่างไรก็ไม่ตึงนะเพราะอาจารย์ไม่ใช้สายพิณเพราะอาจารย์ใช้พิณเนี่ยฟาดกระบาลเลย ไม่ต้องใช้สายพิณในการบรรเลงอะไรกูใช้เครื่องตีอย่างเดียวก็ไม่สนใจฟาดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นการตึงสายพิณของอาจารย์คำว่าตึงคำว่าหย่อนเราเข้าใจตึงหย่อนหรือเปล่าหมายความว่าอะไร การตึงการหย่อนไม่ใช่พูดเสียงดังนะไม่ใช่กีตาร์ดีดเสียงดัง พื้นที่กว้างควรแก่การดีดเสียงดังไหมต้องจำเป็นต้องใช้เครื่องขยายเสียงไหมจำเป็นแต่นั่งกันอยู่สองสามคนจำเป็นต้องใช้เครื่องขยายเสียงไหมไม่จำเป็นดีดเบาๆก็ได้ยินถูกต้องป่ะคำว่าตึงไม่ตึงไม่เกี่ยวกับเสียงดังหรือไม่เสียงดังอาจารย์เนี่ยเสียงดังคำว่าตึงไม่ตึงของเราหมายความว่าอะไรเรากำลังจะพูดว่าทางสายกลางใช่ไหม กลางเนี่ยมันต้องกลางโดยหลักของอริยมรรคมีองค์แปดไม่ใช่กลางตามความพอใจของเรา บางคนบอกอาจารย์เฮ้ยอาจารย์ตึงเกินไปหรือเปล่าไม่ให้เขาไหว้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสายมูเนี่ยอาจารย์ปฏิเสธบัตรกรรมพยากรณ์ทำนายทายทักอาจารย์ปฏิเสธหมดเลยไม่ใช่อาจารย์ปฏิเสธนะคนที่ปฏิเสธคือพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงปฏิเสธว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถดลบันดาลให้ชีวิตเรามีเราเป็นไปตามความพอใจของใครได้ใครอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองต้องทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตสิ่งนั้นแหละจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความเจริญรุ่งเรืองในการใช้ชีวิตหรือประสบความสำเร็จสมเหตุสมผลในการใช้ชีวิตของตัวเองได้ ดังนั้นทางสายกลางต้องหลักอยู่บนหลักอะไรศีลสมาธิปัญญา ไม่ใช่ปัญญาอ่อนนะปัญญาดีด้วยนะแต่คำถามคือเราพยายามจะบอกว่าจะต้องทางสายกลางมันต้องไปเทพเทวาด้วยมันต้องไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาด้วยมันต้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็ต้องพระพุทธเจ้าด้วยธรรมะด้วยนั่นไม่ใช่สายกลางอันนั้นเข้าใจผิดนี้เรียกว่าหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย ถ้าเราอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวเราต้องไม่แบ่งไปหาความเชื่อของสมณพราหมณ์อื่นใดถ้าเรายังมีการปันใจไปหาความเชื่อในสมณพราหมณ์อื่นใด นั่นไม่ใช่คนที่ศรัทธาอย่างอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาถามว่าตึงไปหย่อนไปเพราะการตึงการหย่อนเรายังไม่เข้าใจได้ซ้ำว่าตึงหมายความว่าอะไรหย่อนหมายความว่าอะไรคำว่าตึงในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่พระองค์ทำตึงเกินไปคืออะไรอดอาหารจนเอามือเนี่ยลูบท้องตัวเองเนี่ยไปแตะถึงกระดูกสันหลังได้ กินข้าววันละหนึ่งเม็ด ยืนตลอดวันเอาตาจ้องดวงอาทิตย์ไม่หลับไม่นอนอดอาหารถึงขั้นหนักหนาสาหัสจนหนังเนี่ยหุ้มกระดูกมือเนี่ยปาดลูบผิวหนังผิวหนังเนี่ยหลุดลอกติดออกมากับฝ่ามือนี่เรียกว่าการบำเพ็ญทุกขกริยา ไม่ทำอะไรที่มันเขาเรียกไม่ทำอะไรที่มันพอดีเลยทำเกินสุดโต่งหมดเนี่ยเรียกว่าไม่อยู่ในทางสายกลาง สุดโต่งทุกด้านเลยจนในที่สุดพระองค์เนี่ยกลับมากินอาหารแล้วก็เริ่มต้นในการทำความเพียรแบบพอดิบพอดีเนี่ยทางสายกลางคืออยู่ในทางของศีลสมาธิปัญญาด้วยกันไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นนั่นแหละเรียกว่ามัชฌิมาคือหลักการเดินสายกลางอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นจะตึงเกินไปจะหย่อนเกินไปต้องยึดตามหลักคำสอนไม่ใช่ยึดตามหลักกูนะไม่ใช่ยึดตามหลักเกณฑ์หลักการของตัวเองต้องยึดตามหลักเหตุหลักผลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตัวตั้งเป็นตัวเหตุเราคิดเองไม่ได้นะเราต้องยึดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเออ คนที่เกิดมาเป็น แอล จี บี ที คิว ชาติที่แล้วเนี่ยเขาทำกรรมอะไรไว้คะมันอันนี้ตอบยากอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีใครสามารถเข้าไปประมาณในกรรมของใครได้คนเดียวที่สามารถทำได้คือสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปประมาณได้ว่าเฮ้ยคนทำแบบนี้จะได้รับผลกรรมแบบนี้เพราะว่าทำวิบากแบบนี้จึงได้รับผลวิบากแบบนี้คนที่ทำได้คนเดียวคือพระพุทธเจ้าแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้คือพวกที่ชอบเจ้าชู้เล่นชู้ตลอดเวลาไม่รู้จักพอประมาณในการเสพกามมักมากในการเสพกามเปลี่ยนคู่นอนตลอดเวลาพวกเนี้ยมีเหตุมีปัจจัยในการไปเกิดไปเกิดเป็น แอล จี บี ที คิว ได้เพราะอะไรมันมีความมักมากอยู่ตลอดเวลา บางคนก็อาจจะข้างขึ้นเป็นผู้ชายข้างแรงเป็นผู้หญิงแบบนี้ก็ได้มันมีความมันมีความเป็นไปตามวิบากกรรมของตนเองตามกามราคะความกำหนัดอย่างยิ่งของตนเองเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะตอบไม่ได้เพราะว่าโดยพระพุทธเจ้าคนเดียวเท่านั้นที่รู้ได้แต่พออนุมานได้ว่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่เราไม่ต้องเข้าไปประมาณในกรรมมันเป็นส่วนของความวิปลาสคืออจินไตยไม่จำเป็นต้องไปรู้ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานไม่เป็นไปเพื่อการนั้นหน้าที่เราคืออะไรกรรมในปัจจุบันขณะเราอย่าไปทำมันกรรมในอดีตชาติจบไปแล้วปล่อยไปปัจจุบันอย่าทำผิดจากหลักกุศลกรรมบทสิบอย่าทำผิดจากหลักของศีลห้าอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมถ้าไม่ผิดศีลห้าทำอะไรไปไม่นับว่าเป็นความบาปเพราะฉะนั้นบาปไม่บาปวัดจากศีลห้าเป็นตัวตั้งเป็นตัวเกณฑ์เพราะฉะนั้นหน้าที่เราไม่ต้องไปกลัวว่ามันเป็นกรรมอะไรทำมาไม่ต้องไปสนใจเรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ทำปัจจุบันให้ดีเพราะปัจจุบันเป็นผลของอนาคต เมื่อเราอยู่ในสิ่งแวดล้อม ที่ไม่ดีหรือที่ทำงานที่ไม่ดีแต่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่กับมันเราจะใช้ธรรมะข้อไหนเพื่อที่จะอยู่ให้ได้อย่างมีความสุขอ่า ตัวนี้คือสิ่งแวดล้อมรอบข้างเราไม่ดีไม่ว่าแวดล้อมรอบข้างจะไม่ดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเราสักแต่ว่าอยู่กับมันสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นในแวดล้อมนั้นในแวดล้อมนั้นโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจกับมันว่ามันจะมีจะเป็นยังไงกลับมาแก้ไขที่ตัวเองทำตัวเองให้น่าอยู่ทำจิตใจตัวเองให้พร้อมรับกับสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมทุกๆสภาพแวดล้อมเข้าไปอยู่กับเขาได้หมดเราจะไม่มีความทุกข์ใจอย่าไปเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเก้าอี้ทำงานไม่ดีเลย เราก็จะรื้อทิ้งแล้วก็ไปซื้อใหม่มาตั้งเหรอไม่ใช่เพื่อนร่วมงานไม่ดีเลยไล่มันออกให้หมดคำถามคือมึงเป็นใครมึงจะไปไล่มันออกใช่ป่ะเจ้านายไม่ดีเลยเจ้านายเปลี่ยนเจ้านายใหม่ได้ไหมมันไม่ได้ใช่ไหมวิธีการง่ายที่สุดคือเปลี่ยนใคร เปลี่ยนตัวเองเพราะฉะนั้นหน้าที่เราอย่าไปทำสิ่งแวดล้อมรอบข้างให้มันดีทำตัวเองให้ดีเมื่อทำตัวเองให้ดีแล้วแวดล้อมรอบข้างจะดีไปตามที่ตัวเองดีได้เองเพราะหน้าที่อย่าไปเปลี่ยนคนอื่นนะเปลี่ยนตัวเองพอแล้วอย่าไปเปลี่ยนที่คนอื่นไม่งั้นคนที่เหนื่อยคือเราเพราะไม่มีใครยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราหรอกแต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเองได้ไม่ใช่เพื่อใครนะเพื่อตัวเองเพื่อตัวเองนั่นแหละจะได้มีความสุขไม่ใช่เพื่อให้ใครมีความสุข ขอให้อาจารย์ช่วยเซ็นหนังสือให้หน่อยได้ไหมคะ หนังสือคนตื่นธรรมก่อนได้รอตอนเลิกนะ เป็นภาระแก่กูอีกแล้วกูไม่น่าออกหนังสือเลยจริงๆเมื่อก่อนแค่ยืนถ่ายรูปก็หนักหนาสาหัสแล้วนะต่อคิวยาวไปไหนตอนไหนยืนยิ้มเหงือกแห้งทุกวันนี้ก็ยิ้มธุรกิจจะแย่อยู่แล้ว ไปไปมาปัจจุบันนี้ต้องมาต่อคิวถ่ายรูปเสร็จปุ๊บต้องมีต่อคิวในการเซ็นหนังสืออีกรอบนึงอีกไม่น่าจริงๆเลยออกหนังสือนะ อยากมีเมียเด็กต้องทำอย่างไรครับ ทำให้ตัวเองมีเงินเยอะๆนะ อยากมีเมียเด็กๆต้องมีเงินเยอะๆเพราะเด็กมันชอบเงินมันไม่ได้ชอบหน้ามึงนะคำถามมันนะ ปัญหามันชอบเงิน เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องไปหาเงินเยอะๆนะเวลาแก่แล้วเนี่ยถ้าเราแก่แล้วไม่มีเงินมีทองเนี่ยอยากได้เมียเด็กมันไม่มาเป็นเมียให้นะมาไปหาคนที่มีเงินมีทองดีกว่าต่อให้เหี่ยวขนาดไหนต่อให้แก่ขนาดไหนถ้ามึงมีตังค์มึงอยากจะเลือกใครมึงจิ้มมาได้เลยได้สบายๆเพราะฉะนั้นเก็บเงินเก็บทองไว้เยอะอยากมีเมียเด็กนะแต่กูว่าอันดับแรกเก็บเงินเก็บทองไว้ดูแลตัวเองตอนแก่จะดีที่สุดนะอย่าเอาไปดูแลคนอื่นจนหมดนะเดี๋ยวถึงเวลาไม่มีใครมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้นะต้องเช็ดเองนะเออเก็บเงินไว้จ้างพยาบาลดูแลตอนแก่ดีกว่า ทำยังไง ให้รู้เท่าทันกิเลสโดยเร็วสติตัวเดียวเลย สติสัมปชัญญะเท่านั้นที่จะเป็นตัวทำให้เราเนี่ยมองเห็นหรือรู้กิเลสได้อย่างเท่าทันมัน ถ้าเรารู้ตัวว่าในขณะนี้เรากำลังโกรธกำลังเกลียดเฮ้ยเราโกรธว่ะไม่ได้เป็นกิเลสตัณหาเราต้องกลับมามีเมตตาต่อเขาพอเวลาความโกรธตัวนี้มันเกิดขึ้นแล้วเรามีสติรู้ตัวปุ๊บความโกรธนั้นความเกลียดนั้นมันจะดับไปทันทีโดยปริยายเพราะอะไรเพราะเรามีสติรู้ตัวอยู่ในขณะนั้นหน้าที่เราเมื่อเรามีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะทิ้งอกุศลตัวนั้นเลยแล้วกลับมาตั้งสติอยู่กับปัจจุบันคือกายหน้าที่เราคือรู้อยู่แค่นั้น อะไรคือเหตุ อะไรคือปัจจัย อะไรคือสิ่งที่ควรรู้ เหตุปัจจัย เหตุคืออะไร เหตุคือสิ่งที่มีการเกิดปรากฏขึ้นมา เมื่อมีสิ่งใดเกิดปรากฏนั่นแหละเรียกว่าเหตุ เหตุของการเกิดปรากฏก็ต้องไปนั่งไล่อีกว่าไอ้การเกิดนี้มีเหตุอะไรในการเกิดถ้าไล่ไปไล่ไปตามหลักคำสอนพระเจ้าก็คืออวิชชาใช่ไหมเป็นตัวต้นเหตุของทั้งหมดคือความไม่รู้แจ้งเห็นจริงในหลักของอริยสัจสี่เราไม่รู้แจ้งในเรื่องนี้มันจะมีเหตุเหตุคืออะไรเช่นอาจารย์หิวน้ำอาจารย์จึงต้องแกะขวดน้ำมาดื่มน้ำเนี่ยเรียกว่าเหตุเหตุของการหิวน้ำเนี่ยหิวแล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็เลยแกะขวดน้ำนี่คือแกะแล้วนะนี่เรียกว่าเหตุคือหิวแล้วอาจารย์ก็ดื่มน้ำ หายหิวก็หายน้ำยัง หายแล้วเนี่ยดับยังดับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหตุผลคืออะไรการกินน้ำการสร้างเหตุแค่นั้นเลยเนี่ยเรียกว่าปัจจัยเหตุและปัจจัยคืออะไรก็ตามที่มีการเกิดปรากฏขึ้นมานั่นแหละมันย่อมมีเหตุของการเกิดปรากฏในสิ่งนั้นเสมอเรากินข้าวเพราะมีความหิวใช่ไหมไม่หิวจะกินไหมไม่กินเราทุกเรื่องสามีภรรยาได้เหตุคืออะไร เพราะเรามีสามีภรรยาถูกต้องป่ะไม่มีสามีภรรยาจะทุกข์ร้อนเพราะสามีภรรยาได้ไหมย่อมไม่ได้นั่นแหละเรียกว่าเหตุและปัจจัย อะไรคือสิ่งที่ต้องควรรู้อริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือสิ่งที่ต้องควรรู้และควรจะต้องรู้เร็วที่สุดด้วย อริยสัจสี่รู้อะไรบ้างรู้ว่านี้คือทุกข์รู้ว่านี้คือเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์รู้ว่านี้คือการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์รู้ว่านี้คือวิธีในการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์เนี่ยสี่ตัวที่ต้องรู้ แม่จะไปปฏิบัติธรรม เลยไม่มาอยู่กับลูกๆลูกไม่มีโอกาสได้ดูแลแม่ลูกจะบาปไหมครับไม่บาป วิธีการดูแลแม่ที่ยังแข็งแรงดีอยู่เป็นปกติอยู่คือมึงส่งเงินให้เขา โอนเงินให้เขานั่นคือวิธีการดูแลแม่ที่ดีที่สุดเพราะเขายังต้องไปทำบุญไปอยู่วัดโอนเงินให้เขาให้เขาสะดวกสบายวันหนึ่งที่เขาต้องลำบากลำบนป่วยไข้เจ็บปวดนั่นแหละค่อยกลับไปดูแลเขา ตอนนี้วิธีการที่เขาอยากได้สุดเขาอยากได้เงินจากมึงง่ายๆไม่ต้องไปดูแลเยอะแยะเอาแม่เดี๋ยวจะบีบนวดให้ไม่ต้องเอาเงินมาให้กูง่ายกว่า หน้าที่หาเงินเยอะๆแล้วเอาเงินไปเปย์แม่ตัวเองนะเออนั่นแหละจะได้ไม่บาป เวลาทำสมาธิแล้วควบคุมลมหายใจอึดอัด กลัวหายใจไม่ออกต้องฝึกสมาธิอย่างไรครับอย่าบังคับลมรู้ลมหายใจเฉยๆอย่าไปบังคับลมหน้าที่เราต้องไม่บังคับลมหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจสั้นหายใจออกสั้นหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวให้รู้ให้หมดว่าสั้นหรือยาวหน้าที่เราคือรู้ลมอย่าไปบังคับว่าต้องสั้นต้องยาวไม่งั้นถ้ามันยาวเกินไปแสบหน้าอกสั้นเกินไปอึดอัดเพราะออกซิเจนเข้าไม่มากพอหายใจให้เป็นปกติพอดิบพอดีแล้วเราจะไม่มีความอึดอัดในขณะนั้นอ่ะถามเลย
สวัสดีอาจารย์มีคนฝากถามว่าสามีไปมีผัวใหม่มีเมียใหม่เนี่ยเมียถามว่าถ้าเราเราเอาผัวใหม่อันไหนจะง่ายกว่ากันระหว่างหาผัวใหม่ เลิกกับผัวเลย
ก็ไม่รู้แล้วกับมึงอะนะ จะหาผัวใหม่หรือจะเอาผัวเดิมก็แล้วแต่มันง่ายหมดนะทุกอันน่ะมันอยู่ที่เราจะเอาอันไหนอ่ะมันง่ายเท่านั้นแหละใช่หรือเปล่ามันแล้วแต่เราจะเลือกแล้วแต่เราจะชอบถ้าเราชอบที่จะหาผัวใหม่ก็หาเพราะเรารู้สึกว่าไอ้ผัวเดิมเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันไม่สามารถจะมีอะไรดีขึ้นไปกว่าเดิมได้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ ใช่ป่ะก็แค่นั้นเองแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราหาผัวใหม่ยากหรือเปล่าเพราะสภาพเราก็เกินกว่าจะหาผัวใหม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเราก็แค่เอากลับไปหาผัวคนเดิมแล้วกันแล้วพยายามไปปรับความเข้าใจกันใหม่เพราะเราก็อยู่กันมาแล้วดูแลกันมานานแล้วอะไรกันมาแล้วมันอาจจะผิดพลาดไปถ้ามันสำรวมระวังไม่กลับไปทำสันดานแบบเดิมอีกเราก็ให้โอกาสมันอีกสักครั้งหนึ่งลองดูแต่ถ้าให้โอกาสแล้วมันยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองอาจารย์ว่าวิธีการง่ายที่สุดคืออยู่คนเดียวหาผัวใหม่ก็เป็นทุกข์อยู่กับผัวเดิมก็เป็นทุกข์ไม่ต้องมีผัวอย่าง จี เอ็ม นี่ง่ายสุดเลยนะง่ายนิดเดียวไม่ต้องมีไม่มีมีความสุขไหมมีความสุขกว่าถูกต้องมาไม่ต้องมี ง่ายนิดเดียวถ้ามีแล้วเป็นภาระมีแล้วเป็นความทุกข์นี่บอกว่า จี เอ็ม เพิ่งย้ายมาจากอีสานใช่ไหมอุบลป่ะอุบลย้ายมาประจำที่ระยองนะ จี เอ็ม เซ็นทรัลเนี่ยแล้วปรากฏว่าอาจารย์ถามเขาว่ามีครอบครัวไหมเขาบอกไม่มีครอบครัวแล้วอาจารย์บอกว่าเวลาย้ายแล้วมันจะมีปัญหาไหมล่ะครอบครัวบอกเขาไม่มีอ่ะสบายตัวเลยย้ายสบายเลยเห็นไหมแบบนี้แหละอยู่เป็นโสดแบบนี้ก็สบายดีไม่ต้องไปกังวลกังวลไม่ต้องไปทุกข์ใจอะไรกับใครเห็นไหมเขาก็ไม่ต้องทุกข์ร้อนอย่างน้อยที่สุดต่อให้ทั้งชีวิตเขาจะมีความทุกข์เรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยเขาไม่มีทุกข์เรื่องแน่นอนคือเรื่องของสามีภรรยาเขาไม่มีทุกข์เรื่องนี้แน่นอนมันอาจจะมีเหงาบ้างเป็นเรื่องปกติแต่เหงาก็ยังดีกว่าไปปล่อยให้เราไปทุกข์ใจเพราะสามีไปนอกใจเราไปมีคนอื่นอันนี้น่าจะทุกข์กว่าทุกข์ด้วยการจะต้องโทรตามเมื่อไหร่จะกลับบ้านมันไปแอบเมียใครมั้งไปนั่งดมกางเกงในเขาเพื่อสืบเสาะว่าเขาจะมีเมียคนใหม่หรือเปล่าไปแอบเมียอะไรใครไหมไม่ทุกข์หรอทุกข์จะตายเห็นไหมวิธีการคือสงบอยู่กับตัวเองดีที่สุด
ขอบคุณมากค่ะ
เออสาธุ มีไมค์ถามไหม เผื่อใครจะถามไมค์ มีไหมถ้าไม่มีอาจารย์อ่านกระดาษต่อ อาจารย์คะดิฉันอิจฉา เจ้าหมีของอาจารย์ค่ะอยากเกิด เป็นเจ้าหมีอ๋อมึงอยากเกิดเป็นหมาว่างั้นเถอะ โอ้ยเกิดเป็นคนดีๆไม่เอาจะเกิดเป็นหมานะ หมามันเป็นทุกขตินะมันไม่เป็นสุคติ เออมันรู้คุณธรรมจริยธรรมไม่ได้นะเวลามันหิวมันก็พูดไม่ได้เวลามันเจ็บป่วยได้ไข้อะไรมันก็บอกไม่ได้มันเดินไปหยิบยาพารากินเองก็ไม่ได้มีแต่ความทุกข์นะหาความสุขไม่ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะนะ ขอความกรุณาให้อาจารย์ ถามไหม อ๋อขอความกรุณาให้อาจารย์ด่าเรื่อง อกหักแรงๆด่าเรื่องอกหักแรงๆหมายความว่าอะไรวะ อ๋ออกหักอย่างเงี้ยเหรอก็เลยอยากให้ด่าสมน้ำหน้ามึงอะนะ แค่นั้นเลยง่ายๆเวลาเมียจะทำบุญ เราห้ามมันจะบาปไหมครับ ถ้าเราห้ามผู้อื่นทำบุญเรียกว่าห้ามผู้อื่นให้ทาน ใครก็ตามห้ามผู้อื่นให้ทานเรียกว่าอมิตรไม่ควรคบ ดังนั้นเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เราอย่าไปห้ามคนอื่นให้แต่เราสามารถแนะนำได้ทำแบบนี้ได้มากทำแบบนี้ได้น้อย บอกเขาได้ให้รู้จักประมาณในการให้รู้จักประมาณในการแบ่งปันบอกโทษบอกคุณบอกประโยชน์เขาแต่อย่าไปห้ามเขาสอนเขาได้แนะนำเขาได้เพราะถ้าห้ามผู้อื่นให้ทานเนี่ยบางทีการให้ทานนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยเกิดสุคติในปัจจุบันก็ได้เราอาจจะไปขวางบุญกุศลหรือไปขวางภพขวางชาติที่เป็นสุคติของเขาดังนั้นอย่าไปห้ามแต่ให้บอกเป็นความรู้บอกเป็นข้อมูลเอาไว้เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะมาจะทำอะไรให้ระมัดระวังทำดีแล้วแต่ให้รู้จักพอประมาณในการทำนะอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปทำให้พอดีพอดีอย่างเงี้ยสามารถแนะนำบอกกล่าวแก่เขาได้แต่อย่าไปบอกเฮ้ยเธออย่าไปทำได้คนนี้มันชั่วมันเลวอย่าไปทำกับมันอันนี้ไม่ได้แต่เราสามารถสอนได้ว่าคนชั่วๆเร็วๆเนี่ยเวลาทำบุญเนี่ยมันได้น้อยกว่าคนทำบุญแต่คนทำดีนะ เออเราต้องรู้จักประมาณในการให้ได้อันเนี้ยได้แต่อย่าไปห้ามให้ความรู้ได้ให้ทุกอย่างเป็นข้อมูลได้แต่ห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปห้ามไม่งั้นคนที่ห้ามเนี่ยมันไม่ควรคบนะเป็นอมิตรอันนี้เป็นบุคคลที่ไม่ควรไม่ควรคบ ตายแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนครับก็ไม่รู้เหมือนกันกูยังไม่ตาย ตายแล้วไปเกิดตามอัตภาพตามจิตสุดท้ายก่อนตายของตัวเองนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาห้าคติที่ไปของสัตว์ไปเกิดตรงไหนก็ได้แล้วแต่จิตสุดท้ายก่อนตายบวกกับความลาดเอียงเทเอียงตลอดสังสารวัฏยาวนานของเรา ในตลอดสังสารวัฏยาวนานของเราอ่ะเราสร้างความลาดเอียงเทเอียงความเคยชินนะพูดง่ายๆเราชินแบบไหน เราสังเกตไหมตัวเราเองเนี่ยจะมีของที่ชอบเคยสังเกตป่ะอย่างอาจารย์จะชอบกะเพราไก่ เวลาอาจารย์ไปสั่งอาหารตามสั่งนะอาจารย์จะสั่งกะเพราไก่เสมอ ลูกศิษย์อาจารย์จะรู้ดีอาจารย์จะเอากะเพราไก่ไว้ก่อน เพราะอะไรมันเป็นความเคยชินที่อาจารย์ชอบกินกะเพราไก่ก่อนอันดับแรกบางคนก็หมูกรอบบ้างบางคนก็ราดหน้าบางคนก็ก๋วยเตี๋ยวบ้างบางคนมันจะมีอ่ะมันจะมีของชอบของตัวเองมันก็จะเกิดความเคยชินทุกครั้งที่เราเห็นตัวเนี้ยเราก็จะรู้สึกกระดีกระดายอยากกินขึ้นมา สังเกตไหมถ้าตัวเองชอบโดเรมอนอ่ะความเคยชินตัวเองเนี่ยมันเก็บสะสมโดเรมอนเอยหมีภูเอยตุ๊กตาอะไรคิตตี้คิตแต้อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกชอบกับมันอ่ะเวลาเราเห็นจะรู้สึกเห็นไม่ได้ถูกต้องป่ะเราจะรู้สึกพึ่งพุ่งตัวไปอยากจะได้อยากจะมีเนี่ยเหมือนล่าสุดเนี่ยมันก็มีอีกตัวหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมคือคนตื่นธรรม มันมีไอ้นี่แล้วนะตุ๊กตา เขาเรียกอะไรนะ อะไรทอยๆวะ art toy มีคนเขาทำตุ๊กตา art toy ขึ้นมาเป็นรูปอาจารย์นั่งปากระโถนเขาทำเป็น packaging อย่างดีเลยนะมีใบ cer มี run number มีโค้ดมีอะไรออกมาอย่างดีเลยเป็นกล่องกล่องหนึ่งก็ส่งตัวอย่างมาให้อาจารย์เขาทำขายของเขาเองไม่ใช่อาจารย์เป็นคนทำนะเขาขออนุญาตอาจารย์บอกเออเอาไปทำเถอะ วันนั้นรู้สึกว่าอาจารย์จะไปเซ็นทรัล อะไรสักอย่างหนึ่งที่หมอบีเชิญอาจารย์ไปงานมุทิตาจิตหลวงพ่ออลงกตวันนั้นเนี่ยเอาเงินไปถวายหลวงพ่ออลงกตสองล้านแปดที่มีคนไปวันนั้นก็ห้างแตกเหมือนกันเซ็นทรัลใช่ไหม เซ็นทรัลพระรามสอง เสร็จแล้วไปถึงปุ๊บเนี่ยก็มีอาจารย์กำลังเดินกลับแล้วคนมันก็มุงกาดก็จับแขนดึงกันเพราะว่าคนมันลุมมากกว่านั้นเป็นดาราเลยเซเลบเลยวันนั้นคนกั้นซ้ายขวาเลยวันนั้นเดินกันคนจูงมือกรีดการ์ดอย่าเจ้ากระโถนตีปากด้วยมันกรีดตั้งหนานะเสร็จแล้วอาจารย์ก็เดินลงมาข้างล่างก็มีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งพุ่งตัวเข้ามา แล้วก็เอาไอ้ตัวตุ๊กตาตัวเนี้ยเป็นต้นแบบมาให้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ผมขออนุญาตทำรูปอาจารย์เนี่ยไอ้ตัว art toy เนี่ยขายได้ไหมจะบอกเออไปทำไปขายเลยแล้วมันก็หายไปเลยหลายเดือนมากแล้วจู่ๆมันก็ส่งไอ้ตัวเนี้ยมาหาอาจารย์ที่บ้าน แล้วมันก็เอาเงินพันหนึ่งใส่ซองมาให้อาจารย์ว่าอันเนี้ย ผมเนี่ยเป็นรายได้ส่วนหนึ่งผมปั้นออกมาทำบุญกับอาจารย์นะครับเออกูก็รับไว้ก็ได้สองซองซองละพันเป็นสองพันบาทแล้วมันก็เอาตุ๊กตา art toy มาให้อาจารย์ตัวใหญ่สองตัวตัวเล็กสองตัว มันเอามาให้แล้วมันก็เป็น accessory นะมีหนังสือพระไตรปิฎกมีอะไร accessory ของไอ้พวกตุ๊กตา toy เอาไปแต่งกันแล้วมันก็มีคนเอาพวกเนี้ยไปนั่งสะสมกันอะสะสมรายการคนตื่นธรรมอะอีทุกวันนี้ทุกวันนี้พวกนี้มันมีของกันหมดเลยนะหลายคนนี่ล่าสุดย่ามเห็นไหมย่ามคนตื่นธรรมเนี่ยย่ามเอ่ยหนังสือเอ่ยเสื้อเอ่ยน้ำพริกเอ่ยน้ำพริกมันก็เอามาเป็นสะสมคอลเลกชันแม้ถ้ากระปุกนะมันกินหมดแล้วมันไม่ทิ้งนะมันเอาไปล้างบางคนมันเอาสติ๊กเกอร์ที่อยู่หน้าฝาเนี่ยมาแปะเคสโทรศัพท์อย่างเงี้ย เนี่ยมันอินอ่ะมันอินเข้าไปเพราะอะไรเพราะมันรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือนความเคยชินอ่ะมันเคยชินกับการที่มันเห็นอะไรที่เป็นคนตื่นธรรมไม่ได้มันก็จะสะสมสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อะไรนี่เรียกว่าความเคยชินจิตสุดท้ายก่อนตายเหมือนกันมันเคยชินกับอะไรมันจะวิ่งหาอันนั้นก่อน อย่างวันนี้มีน้ำพริกขายในตะกร้านะน้ำพริกคนตื่นธรรมซื้อได้ในตะกร้า ขายเฉพาะในตะกร้า TikTok อย่าไปโง่ให้ใครเขาหลอกอีกนะหลายคนมานั่งมาด่าอาจารย์อาจารย์เนี่ยสั่งน้ำพริกไปตั้งเดือนนึงแล้วไม่เห็นน้ำพริกโอ้โหมึงสั่งไปตั้งเดือนนึงยังมีหน้ามาทวงกับกูอีกนะปรากฏถามว่าสั่งที่ไหนสั่งในเพจ Facebook บอกกูไม่เคยขายในเพจ Facebook ขายใน TikTok อย่างเดียวหน้าแหกเลยโดนมิจฉาชีพหลอกเงินไปเรียบร้อยสั่งไปตั้งเดือนนึงเพิ่งจะมาตามทวงบอกว่าไม่ได้รับน้ำพริก เนี่ยเพราะฉะนั้นความลาดเอียงเทเอียงหรือความเคยชินตอนจิตสุดท้ายก่อนตายมันนึกถึงอะไรอ่ะมันจะวิ่งไปหาตัวนั้นเช่นเราเคยชินกับการฆ่าสัตว์ เราคิดว่าจิตสุดท้ายก่อนตายวิ่งไปหาอะไรวิ่งไปหาเรื่องการทำปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์แล้วเวลาจิตสุดท้ายมันวิ่งไปหาตัวนั้น แล่นไปวิ่งไปลาดเอียงเทเอียงไปสู่กระแสของการทำปาณาติบาตจะเกิดอะไรขึ้น ทุกขติวินิบาตสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเป็นที่ไป ที่ที่การเกิดเมื่อไปเกิดย่อมไปเกิดสู่ทุกขติเท่านั้นไม่ไปสู่สุคติแต่คนสร้างกระแสของความลาดเอียงเทเอียงฝ่ายกุศลตลอดเวลาคือทำบุญตลอดฟังธรรมตลอดนั่งสมาธิเจริญภาวนาตลอดเจริญกุศลตลอดเวลาเจริญเมตตาตลอดเวลาขวนขวายต่อการได้ยินได้ฟังธรรมะ เนี่ยรู้ว่าอาจารย์มาก็รีบขวนขวายในการลงทะเบียนภายในวันเดียวเต็มเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มากันที่นี่เนี่ยอย่างเราขวนขวายในการได้ยินได้ฟังธรรมอย่างเงี้ยเรียกว่าสร้างความเคยชินฝ่ายกุศล เวลามันชินน่ะจิตสุดท้ายก่อนตายวิ่งหาอะไรก็วิ่งหาสุคติโลกสวรรค์เพราะอะไรมันทำจนชินดังนั้นหน้าที่เราเนี่ยไปทำให้ชินในกุศลกรรมบทสิบเอ่ยไปทำให้ชินในการได้ยินได้ฟังธรรมเอ่ยไปทำให้ตัวเองเคยชินกับการได้ฟังนั่งสมาธิเจริญเมตตาเจริญกุศลทำสมถะวิปัสสนาถ้าเราทำให้ตัวเองเคยชินกับสิ่งเหล่านี้จนนอนเนื่องในสันดานได้จิตสุดท้ายก่อนตายก็จะวิ่งไปแล่นไปสู่กระแสของกุศลได้ แล้วถ้ายิ่งทำให้ยิ่งขึ้นไปทำให้มากขึ้นไปได้อีกเราจะสามารถรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยด้วยการไปเกิดแค่สุคติโลกสวรรค์เพียงอย่างเดียวหรือเกิดเป็นเพียงมนุษย์อย่างเดียวได้ด้วยอะไรด้วยการได้ความเป็นโสดาบัน ถ้าเราสามารถละสังโยชน์สามเบื้องต่ำขั้นต้นได้อย่างนี้นะ สร้างความเคยชินไว้ อาคำถามมาเลย จ้า
ขออนุญาตนะคะ คือว่าหนูมีคำถามที่อยากถาม หนูมีคำถามว่า การที่เราทำบุญจนหมดตัว มันถือว่าเป็นกรรมดีไหมคะ
มันก็ดีแต่มันดูโง่ไปหน่อยนะ มันไม่ฉลาดอะทำบุญจนหมดตัวมันจะเรียกว่ามันจะได้มันได้บุญไหมมันได้บุญ แต่การทำบุญหรือการให้ทานเราต้องไม่ลืมองค์ประกอบหนึ่งอย่างคืออะไรเมื่อเราสละเมื่อเราให้ต้องไม่อะไรไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง คำถามคือทำบุญจนหมดตัวเดือดร้อนไหมเดือดร้อนเดือดร้อนตนเองคืออะไรไม่มีเงินจะกินข้าวเมื่อไม่มีเงินกินข้าวทำไงเริ่มเดือดร้อนคนอื่นนะเริ่มเดือดร้อนคนอื่นด้วยการอะไรไปยืมเงินเขามากินข้าว เดือดร้อนตัวเองด้วยเดือดร้อนผู้อื่นด้วยเดือดร้อนทั้งสองฝ่ายเลยทีนี้ได้บุญไหมได้แต่ได้อะไรได้อกุศลมาด้วย การว่าได้อกุศลมาด้วยหมายความว่าอะไรมันจะเริ่มเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองเริ่มเกิดความทุกข์ใจกูไปทำเวรทำกรรมอะไรมามีเจ้ากรรมนายเวรกำลังมาตามจองล้างจองผลาญหรือเปล่าวิบากกรรมอะไรมันถือได้หนักหนาสาหัสทำให้เราไม่มีเงินมีทองแต่เราลืมไปว่าเราเอาเงินเอาทองไปทำบุญจนหมดตัว ทำบุญจนหมดตัวจนไม่เหลือเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายอกุศลเริ่มเกิดอีตอนทำบุญกุศลเจริญดีมากเลยแต่ตอนไม่มีเงินไปไงอกุศลเจริญแทนถึงความเสื่อมนะถึงความเสื่อมถึงความล่มจมล้มเหลวในการใช้ชีวิตด้วยการทำบุญเพียงครั้งเดียวจนหมดเนื้อหมดตัวเพราะฉะนั้นการทำพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าต้องพอประมาณในการทำเวลาเราหาเลี้ยงชีวิตตัวเองมาแล้วเนี่ย หาเลี้ยงชีวิตตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีสัมมาอาชีวะอาชีพชอบในการทำกิจทำงานหาเลี้ยงชีวิตตนเองด้วยลำปีแข้งด้วยด้วยด้วยเนี่ยไอ้ไอ้แข้งเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรว่าปีแข้งของตัวเองน่ะ หน้าแข้งหน้าขาด้วยฝ่ามืออันชุ่มด้วยเหงื่อ หาเลี้ยงหาข้าวกินช่ำมาตลอดเวลาเอามาทำอะไรดูแลตัวเองให้มีความสุขอิ่มหนำจากนั้นทำอะไรต่อแบ่งปันให้กับใครพ่อแม่ญาติโสโลหิตแบ่งปันให้อะไรอีกแบ่งปันให้กับคนตกทุกข์ได้ยากตัวสุดท้ายให้แบ่งใครรู้ไหมให้แบ่งกับแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญกับภิกษุภิกษุณี ตัวสุดท้ายเลยสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยให้แบ่งปันตัวสุดท้ายเลยคืออะไรอันดับแรกที่เราได้เงินได้ทองมาให้เอามาดูแลตัวเองก่อนเสมอดูแลตัวเองก่อนแล้วการส่วนที่เหลือเนี่ยเหลือจากใช้ตรงอื่นหมดแล้วให้นำไปทำบุญต่อไปไอ้บุญเนี่ยตัวสุดท้ายเลยไม่ใช่เอาไปทำบุญก่อนแล้วตัวเองไม่มีจะกินค่อยว่ากันอันนี้เป็นการทำแบบผิดนะต้องเข้าใจให้ถูกต้องในการทำบุญ